สบายดีสบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้กะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาลุยป่าลุยดงเด้อมื้อนี้ <laughs> มาเก็บเห็ดยาบุญมาอั่นตัดไม้กับลูกโคลูกเขยเพิ่น ได้เห็ดเพิ่นก็เลยโทรเอาว่ามาเก็บเห็ดเด้อเพิ่นว่า หากจุเพิ่นน่ะเก็บได้น่ะกะตาหนึงแล้วพี่น้องแล้วเฮาสิถ่ายทุกคนเบิ่งเนาะตอนนี้ก็เพื่อสิเข้ามาหาเพิ่นหาจุเพิ่นเห็นเนาะอยู่ทาง ทางเขามันแกงใส่หมวกใส่เสื้อไว้เพราะว่ายุงหลายๆน่ะโอ้โหแน่ๆยุง ด้าเฮาแฮงใส่เสื้อสีดำมึงในยุงมันแฮงอันนี้ มาจับเต็มอยู่พี่น้อง เฮ็ดน่ะจุเพิ่นเก็บได้กระตาหนึ่งแล้วเนาะสิถ่ายให้เบิ่ง อู้ตะนายยุงแฮงอะเลย เขามาบูป่าบูดงเด้อมื้อนี้บ่ได้ บ่ได้มาจักเทื่อเนาะบ่ได้พาพี่น้องเขามาจักเทื่อ ไปเบิ่งเฮ็ดก่อนนำสาวดา
ไว้ทายตัวที่ห้ากับผลไหนตัว
มาถ่ายมาถ่าย
เจอนั่นหรือบ่เห็นเออเก็บเอาไป
โอ้โอ้น้ำน้ำพี่น้องอะไร
แต่อยากถ่ายคลิปผม
อะไร น้ำก้อนอ่ะ อีบ่าอีบ่าเอามาเอามา <laughs> หมุนมาบ่ถือมันแมนอยู่บ่ทางนี้นะ
แต่หมวกอีพ่อหมวก
โอ้ทั้งเฮ็ดเนี่ย
มันแมนอยู่ค่ะมันน้ำด่างออกมาเด้อ
ถึงทางอีเห็น โอ้ยก็ว่าข้าวเก็บเอาเก็บ
โอ้โอ้ดาทาซอยเพิ่นน่ะ
ข้างคอยด่าไป อีด่าหมุนไปข้างเก็บไปทางนี้
น้ำ
อันบอกบ่เห็นบ่ไปไปไป
เจ้าฐานในบ้านหนึ่งสิอันแปลงหัวก่อนอะสิเอาหมวกนี่ด้วยนะ
ถ่ายถ่ายถ่ายหกคน
เป็นทายหุบเนี่ยไป
เดี๋ยวห้อยเขาเก็บเจ็บนี่
อืมแสดงว่าจุ่มนะเข้าไปบ่ฮอด
เรื่อง
ไอ้ตู้ของกระโดด
เขาถึงว่าไปเสาะหาหน่อย
ขอเล็ก
โอ้ย
นี่ตัวนี้ดอกใหญ่ตัว
เอาไปทางเดียวบัดนี้
โอ้
ให้พอผลให้มีอีด้านหรือสูห้าจะขอมัน
โอ้ยนักหลีตูแต่กัน
มันบามันควักน้ำแล้วหนึ่งจะหาได้ที่จะ
นี่พวกน้ำก็เขาไม่ค่อยอยากเขาอยากได้แต่เฮ็ด
ป้าตูน ตูนมาเบิ่งเออเออ
แต่เพิ่งมาถ่าย
เซ็ต
ถ่าย
ตายแล้วกันตายแล้วบัดนี้
ไป
ตายน้ำเพชรนี่
ผู้บางไอ้เปิดให้เพิ่นทายในให้เพิ่นงามเนี่ย
โอ้น้ำก็
ข่อยจะสิให้แต่ทางเขามาข่อยยาก
หืม
มึงเนี่ยไม่เปื่อยที่มึงเห็นไหนตัว
ที่ทางได้เขาว่า
คือ
จะมาเสียมาละ
เฮ้ย เหยียบอีเบิดได้นี่
สวย
เย้
นี่
เฮ็ดยังเกลืออยู่
ถ่ายนี่
เปื่อยอีมันเปื่อย
สวยด้วยค่ะ
กำลังมา
เปื่อยมากก็กลัวให้เอาถือที่แม่ซื้อ
เพิ่นเก็บเพิ่นให้เพิ่นทายเพิ่นเฮ้ย
โอ้ยจะมาเสียดายเว้ย
นั่นดิน้องมันแน่ป้าเขาบ่ได้เอา
โอ้ยมันน้อยปูหล่อลงผู้ ทางมันแปลนผู้
เอ้ยเปื่อยเหรอ
นี่เฮ็ดพี่น้อง
มีพี่น้อง
มันไปก่อนเนี่ย
โมมีไม่ได้
อ๋อต้องเป็นหาโทรศัพท์หรือมา
โอ้ แม่
ยั่วนะชวนว่า
ด่าถ่ายนะ
เอาเอาไว้
มาสิถ่ายเองนี่เก็บเลย
แม่แถวนี้เขาบ่ได้เอาบ่
ฮะ
เปื่อย
เมตูน
พี่น้องมาเก็บเห็ด
เปื่อยเอาพอเอ้ย
แต่ว่าอึกกระถือแห้ง
เก็บเห็ดปวก เออกระถือกิชวน
อ่ะ
นี่อ่ะ
มา
เอาหนูว่า
ใส่ถุงยางให้หน่อยตูน
อ่ะอ่ะท้องอย่างนี่อ่ะ
นี่แถว
อามี
เพื่อง
นี่นี่
อามีเจ้าเนี้ย
นี่
โอ้ยบ่เห็นเออมามา
ระวังเพลงหักโคกหน้า
นี่แถวนี่นี่
มาสิจับ
ขี่มาโหลดแท้
กำลังยัวยัวอยู่เด้อ
มันอย่าง
วางเขากรีดยางครับว่าโลดในใน
ดาเก็บใส่
มาเขากรีดยางเขามาโหลดมัน
แถวนี่
โอ้ยสันก็เอากระตามาเลยเนาะ
นี่ลาย
พี่
บอก
อยู่
น้อง
เพิ่นว่าเอามาในเด้อกระต้าผมว่าบ่ว่า
มาเด้อมาเก็บเห็ดเด้อเห็ดปวกแต่ว่ามันก็อยากเปื่อยละ
เอาตัวมัน อันนี้ได้ คันมามือว่ามีพอดี
โอ้มันฝนตกเนาะ
เอามือเก็บออกก็ได้เอา
อืม
นี่ไอ้ตูนไอ้ตูนนั่นมามันเปื่อยไปหน่วยเหยียบเบิดเลยพี่น้องแม่นเบิดคันมามื้ออื่นคันมาบ้านนี้พอดี
หือ อืมแต่เสียดายเนาะ เสียทางได้ทางนั้นสองพ่อลูกนะ มีแต่น้ำหมุนเข้ามาเสียบ่ได้
เอาผู้ประคาม
มันเปื่อยเบิดละ
เอาไปเดี๋ยววันนี้ได้ เปื่อยให้มาเหลืองแล้ว
อืมพี่น้องเฮ็ดเปื่อย
เปื่อยมันบ่ได้เปื่อยจน
ไปเหยียบไปว่าแล้วเขาจะเต้นนะก่อน
เหยียบไปเนาะแม่ด่า
แต่ว่ามันเปื่อยก็เสียดาย
เด้นี่นี่ได้สับแทนเด้
มันเปื่อยไอ้ตูน
อืมเปื่อยบ่เอาบ่
เบิ่งดู
เปื่อยแล้ว
อืมน้ำกอขออึกกระทึกอยู่บนกี่หมุน
เสียดาย คันเฮามาว่านนี่มันได้เรื่องไอ้ตูนเอ้ยเสียดายแฮงได้หมู่ไว้
ฮะ อืม
ลัดไปขายบรรนานเด้อได้เรื่องเด้อ หาซื้อเด้อจะข่อยเอิ้นให้เพิ่น
น้ำกอหนากอตาพี่น้อง มาหมุนปลาเธอทำอีทได้เนี่ย
นี่มันบ่ เหยียบไปนำไปต้นเฮ็ดนี่ไอ้ตัว
อืมเหยียบไปเนาะ
ไอ้ปืนจะเบิ่งหมู่เฮ็ดนี่
โอ้บ่เอาได้ด่าดอกนี่มันงามอยู่ได้ด่าได้ด่า
เปื่อย
ได้อาจารย์เนี่ยสิจิมานี่เนี่ย
เอามืออันนี้ก็ได้ไอ้ตูนบ่เจียก็ได้
จับไม้ซ้ายนะ โอ้ย เนี่ย
มันได้อยู่บ่ไอ้ตูนเปื้อนมีนอนนะ
อืม นั่นแหละ
อืม เอาตัวมันใหญ่ๆพุ่นละตูนไป
บ่ได้เอาตัวได้ได้เอาตัวมันใหญ่นี่ด่า ได้ได้อยู่
นี่ข้างนั้นก็ได้
ใช่ โอ้ว่าเราเหยียบมาเนาะ
อ่ะแล้วก็นี่เป็นหน้า นี่ข้างนี้นะทุกคนเอาออกมาเอาแหละ กล่องอุ้มพูนจำกล่องหา มันมุนไอ้ตัวนึง
เฮ็ดเปื่อยเฮ็ดเถาเนาะ
มันเถามันบานแห้งคันหวานนี่พอดี
อืม นี่พี่น้องเฮ็ดเนาะอืมแต่เสียดายเนาะ
คันหวานนี่นะพอดีอือ
คุณยาบุญบ่มาเมื่อวานนี้เนาะ
มันหายังแข็งอยู่ได้เลย
นี่ เออตีนมันยังแข็งแข็ง ตีนมันแข็งเนาะ
อืมพอดีแกงนะ
หนึ่งกินยักเจียวพี่น้อง มันในจุเพิ่นเก็บน่ะได้กระตาหนึ่งละ ยาบุญเลยเถอะอ่ะ ยุ่งกับเกียน
ตากระแทมกระเทียม
พี่น้องคอยมาหอดบ่ได้เพียพากันเก็บปลาบ่แล้ว หมุนก็ไปกับน้ำกอซ้ำก็ยานแล้วมานำอยู่สวนแบงแล้วมาอู้
มาน้ำชวนแบงก็มีหรอก
แต่นายจนจนว่าสิโง่เมื่อแล้วเคยมาไก่แต่ว่าเฮาบ่เคยเขามาเหรอเนาะ
เราจะข่อยได้
แม่นเบิดมาน่ะ
อ่ะ
อืม
สวนยางของน้องสาวข่อยขายน้องค่ะ
ตัวนี้ร้านละขายสวนยางของอาทาขายละ
เออ แต่เสียดายเนาะกกอย่างใหญ่เบิดละเนาะ
บ่ได้
งามๆ
ขายแต่ทันมีสวนยางไอ้ตัวนี้
ตอนนั้นบ่ได้มีสวนยางแล้ว
เออ เขาจะเอาปลูกเองวะนะ
เออ
เออ
อืมไอ้ตัวนี้แต่มันสิกินค่ะ
อู้ได้ยุ่งหลายอะไรพี่น้อง อืมยาบุญมันโทรเอามาหาเฮ็ดนำ บ่ได้เข้าเลาะหาอยู่เพิ่นแล้วเข้าไปเมื่อกี้ก็เปื่อยซะ พี่น้องตอนนี้ก็ เลาะหาเห็ดอยู่เนาะยังบ่ทันได้มี ถ้าว่ามันมีอันได้เก็บอีกแล้วเราสิถ่ายทุกคนเบิ่งเพราะว่ามาน่ะสุญญบุญเพิ่นเก็บเบิดแล้วเนาะได้กระตาหนึ่ง เราก็เลยมาบ่ทันต้องได้มาหาใหม่ หาใหม่คันมันเห็นได้เก็บแล้วเราสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง ตอนนี้ก็ลุงฮักกับป้าสวยก็กำลังมาอีก สองผัวเมีย อ้อยุง เฮ็ดน่ะฝนตกมันจนเน่าจนเปื่อยพี่น้องเพราะว่าฝนตก ฝนตกมันก็เลยเปื่อย เนี่ยสิออกไปถ่ายทุกคนเบิ่งเนาะ จุเพิ่นยังเลาะหาเห็ดอยู่ เอ้า ยายบุญก็ถือโทรศัพท์เพื่อโทรมาเลยเนี่ย
ได้เบิด
จุอยากตัดแล้วไหมนะยายบุญ
จะได้หลายเติบเลย
พอแล้ว
อืมอย่าว่า <laughs> อย่ามาท่านตัดมาแต่หาเห็ด
ได้หลาย <laughs>
ฝนนี่ฝนนี่ยังหัวหน้าหัวตามานี่บ่
ยายบุญตัวให้มากแล้วสองผัวเมียจุข่อยลง
มันตบยุงดิ
มึงแน่ก็จุข่อยนะมาซะ
คุณกระตาสองผัวเมีย
จุเจ้ารถจ้าเต็ม
จ้าเต็มมาหล่ออันนี้เนาะ
จุข่อยลงไปจ้าเรื่องในยุ่งหุ่มกินอยู่เนี่ย
เอาดูยุงมีแบบๆอยู่
เออเฮ็ดเถาเลยเนาะ
เออหัก
เฮ็ดมาว่าเฮ็ดแต่ว่านี่
มันเปื่อยน่ะก็ได้หมู่หนึ่งบักใหญ่นี่ๆดอกค่ะคือข่อยเก็บ
ก็โห ยุ่ง
อืม
อันซื้อซะได้
กินอยู่ แดดเนาะ
หายเท่าคาน
พี่น้องตอนนี้กำลังสิพากันออกเมื่อแล้วเนาะ ยาบุญเก็บเอาเบิดแล้วได้ตาหนึ่ง <laughs> คนมาน้ำหลังก็สิเมื่อ
แต่นี่ไปเอาหน่อไม้ไปไปเอาหน่อไม้เข้าไปเอาหน่อไม้ไป
ถามออกไป บ่ได้เฮ็ดก็มาเอาน้ำไม้ซะเพิ่น
หัวนั่นกัดตบอยู่ไง
อืมมาให้ยุงกิน มาเลี้ยงยุงสวนยาบุญเออพี่มาอันนี้คักเลยเนาะ อืมน้ำไม้นะยอดใหญ่แท้พี่น้องพุ่นน่ะว้า เกิดกลางอันนี้ เหี่ยวขึ้นเด้อจิ ว้ายอดใหญ่แท้พี่น้อง ลักน้ำไม้ยาบุญ เอามือเฮ็ดเพชรแล้วมาเผาบ่ มาเสียน้ำมันโหลดมามวนมามาเลี้ยงยุงยาบุญ
ฮะ
ฮะ
พยายามจ่ายไปได้
แม่น แม่นบ่ทางนี้ฮะออกมาทางรถน่ะ แม่นบ่ทางรถจักรฮะน่ะ
เนี่ยรถจักรกับบัญชับมาใหม่แหละ
เนี่ย
ห้องเหลวเขาในโฮมนี่เนาะ
อืม
หากะค่ะ
<laughs> ลงทาง ตอนนี้ก็ลง
ลงทาง <laughs> ลงทางแล้ว
ลงไป ไป
ลงทางแล้วมาเก็บเห็ดจะให้เขาทางป่า
จะดีแล้วเนี่ย
ฮะ
ออกมาแล้วพี่น้อง
จะหลัง
ออกมาเสมอแล้วเก็บเห็ดบ่
แล้ว
เพ่ เก็บเห็ดหรือบ่ อย่าตัวนะ
ผี ผี
อย่ามาเก็บเพชรคือบ่เอิ้น
ระวังยุ่งระวังยุ่งการหันเด้อขนัง
เก็บน้ำนี่
ออกเมื่อแล้วออกเมื่อแล้วยุ่งกินพี่น้อง
ยางไปยางมา
ได้น้ำไม้หยอดหนึ่ง
ฮะ
ว่าสิได้มันอันทายตอนเก็บเพชรกับบ่ทันอย่าบุญเก็บเบิดเลย
เอาคือคือหล่อที่นั่นนี่แม่นเขาบอก
มันบาน
หนึ่งได้ฮะ
ไอ้ห้าพาหล่อพ่อพาไป
มันแมนอยู่บ่ทางโลดท่านน่ะ
พ่อไปทางนี้แล้วป่ะ แม่
เออทางนั้นแหละ
ตอนนั้นเขามาคือบ่แม่นแบบนี้ <laughs> หมุนเป้า
เอาว่า
อันนี้
ใช่เอา
เอาน้ำน้ำ มันก็
ปลารถปลาหลวด
พากันหมุน หมุนป้าออกมาแล้วพี่น้อง
ก็เก็บไป ปลารถปลวด
มาหาเห็ดก็ทั้งมวลทั้งเมื่อยได้หมุน ปลาหมุนดง
พอพอในน้ำหมูหนึ่งขาออกหลอด
บ่ให้พ่อเอาพี่อ้างจักหมู่หนึ่งวังกี้น่ะมันอันเน่าเบิดก็เลยบ่พากันเก็บ
มันเน่าหมูบางใหญ่หนึ่งไอ้เสือเป็นจุ๊บเหืออยู่
จนเหยียบไป
มันเน่าลาย ยาย
ให้ถ่ายแต่ลงคลิปผมบ่ได้เห็นหมู่เฮ็ดเด้เนี่ย ถ่ายแต่ในกระตาเพิ่นเก็บแล้ว
ตอนนั้น ขี่มาใครว่ากับตกรถคำทางพากันเลนไว้
มาถ่าย
ตัวเฮ็ดกับทางไม่คุ้มเนี่ยเตี้ย
เห็นนั่นแหละต้นอยู่บ่คุ้มใหญ่นั่นน่ะ
ข่อยก็คอย ทุกข่อยก็คอย
จะต้นคุ้มใหญ่มา
เย้
มาถ่ายสวนยางน่ะให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ถ่ายเฮ็ดก็ได้โอ้สวนยางนั่นนะ ป้าสะอ่อนนั่น
โอ้ยลงกินมึง
สะอ่อนสวนยางเขาเจ้าเนาะยาบุญ
ว่าดินค่อยท่าได้ขาย
โอ้เขาจะมาปลูกจน
แม่นขายให้มันอย่างอีแตนนะบ่
เออ
เขาจะมาปลูกกกยางจนใหญ่เนาะ
ขายให้อีแตนนะบ่
เนี่ย
เดี๋ยวเทศ
ปลายางเขาเจ้า
จะเก็บ
ยัง
ได้อีก
เฮ็ดอยู่
หย่อนหน่อย
ค่ะหมอ
บ่จักประเทศก็ได้
โอ้ยาบุญไปเอาเสีย
โอ้ยเอาเหมียนมาเหมียนนี่เราใช้เต็งเลย
ได้อีกแล้ว
ออกมาทำไม
อีดเอาบองกี้นะ
เอาหน่ะแม่เอาเพื่อนนี่
อันแรกแม่เด็กเขาเบิ่งสิพาพี่น้องเบิ่งเฮาเองก็บ่เคยเห็นนะเขาเจ้าเฮ็ดอันนี้ เขาเจ้าคือขวบมันนี่วะ
เออเขาจะงมขอไว้แล้วเขาจะสะอาด
เออบัด
นี่ก็จะหอมมันออกเนี่ย
บัดเขาเจ้าอันมากรีดเอาแล้วก็อันนี้
อืม
อืมนี่เนาะพี่น้อง
มาอีกพอเฮ็ดอีกขายลงอีก
แนวกรีดยางเขาเจ้า
เขาจะเอามีดมาแหกอีกแล้วก็หย่อยแป๊บแป๊บแป๊บ
เฮาก็เฮาก็เคยเห็นแน่เฮาบ่ได้สังเกตเนาะ
แล้วมันยามาปู
เบิ่งไสน้อเห็นนั่นว่าบางกี้เห็นอยู่แต่ถั่วยางเขาเจ้ามาเก็บมาเบิดบางกี้
เออเขาจะมาเอาแล้วพูนพูนเขา
เออเขาจะเอาเบิดเลยนะ
เออ
จะเก็บ
เออเขาจะเอาเก็บยางเนาะ หันเด็กก็จะเอาหันเบิด บ่กรีดน่ะยามคืน อืมเนี่ย
แล้วมันก็ย่อยนี่นะ
อันนี้อันนี้น้ำยาเขาจะซื้อน้ำยา
ถอกเอาเบิดบัดนี้ เออ
บ่ให้มันติดน่ะบ่เฮ้ย
นี่ละอย่างขาวๆแล้วเนาะ
อืม
บัดแล้วเขาจะถอกเอาเอาไปเฮ็ดเพชรล่ะจ้ะวะ
เดี๋ยวมันหย่อยลง เอาก็เฮ็ดได้ทุกอย่างเลยเฮ็ดเก็บเฮ็ดอันโลดเฮ็ดอันนั้นบ่กูแนวแหละ
เอาไปเฮ็ดเพชร ฮะ เออเฮ็ดเกลือ อย่างเอออย่างอันนี้ไปเฮ็ดเกลือ ก็เรียกว่าหมดเถอะ
เฮ็ด เฮ็ดเก็บเฮ็ดช่องน้ำเฮ็ดได้ทุกแนวแหละ
เออนี่เนาะ
นี่แล้วก็มีตัวมันถอย
นี่แม่นบ่แล้วนี่นี่
เฮา เฮาบ่ฮู้เนาะเฮาก็เลยอันนี้
แม่นบ่แล้วนี่นี่นี่
เอออันนั้นบ่เขาจะเอาไปเฮ็ดนะ สมพอเนาะ
เพื่อเก็บเฮ็ดอยู่นะ
นี่เฮาก็บ่เคยฮู้เคยเห็นเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่มีสวนยาง ยางอันนี้เขาจะว่าเอาไปเฮ็ดเกือบเฮ็ดเพียงแนวที่ว่าเครื่องใช้อุปกรณ์น่ะได้เบิด
นะเพื่อ
เออเออหมดหมด ทั้งหมดทั้งยุ่งพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งบ่
พี่น้องอันนี้สิเป็นทางเข้าบ้านแก้งเนาะสวนมันเขาเจ้าแถวข้างทางเฮาสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะทางเข้าบ้านแก้งต่างจากแต่ก่อนแรง
ได้
เออ แต่ก่อนน่ะหนทางยากยากพี่น้องเดี๋ยวนี้เขาเจ้าบุกเบิกใหม่เฮ็ดใหม่เบิดแล้วเป็นแปลง เอ้าสวนไผซั้นนี่ลุงฮักเลาเว้ย เออสวนน้องเลาเดะนี่สวนเอื้อยแหวนบ่ สวนเอื้อยแหวนบ่ พู้นลุงฮักเลาเอาสวนมันบ่จ๊ะ สวนมันเขาเจ้างามงามเลยพี่น้อง ทาง ไกลเติบเนาะเข้ามาหาอั่นฟาร์มหมู หนทางเข้าบ้านแก้ง